รู้หน่อยมึงคิดตัว
นั่นแหละพาขึ้นกามาสีแดงเด็ก
หรือปั้นไม่ได้รู้ไหม ราคาอย่างเดียวนี่ไม่พันเลย
คนตัวดูมาไม่ตรงประเด็นเลยนี่ไอ้ร้องไอเดียไอเดียแก๊กปั๊บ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 มันตัวแรกไอ้ตัวมันนี่ก็มานั่งปั้นอยู่
ไม่แกเอาไปให้คนอื่นมันเป็น ให้เด็กเออเด็กแป๊บเดียว
เอ๊ะมันลิงเลย เอ๊ะหลับได้นะ
ไปออกมาร่องพันเลยกันให้ทำวันก็คาดทุนเลย ได้เราต้องพันนาน มันร้องดีดีแดงก็เดียว ร้องดีอันนี้ไล่เวลาจะฟังไล่เพลงมันเพลง
ตายเลยกับการได้ยกวางไงแล้วกัน
มันเรียนแบบตัวนี้ มันเน่เล่นนาเราแบบนี้ มันดูมันมันเรียนแบบจะดูตรงเพลงมันจบเพลงนู้นไว้เพลงติดเลย ผมร้องปั๊บร้องตามมันรับร้องตามด้วย
เอายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย